วันนี้เรามาอยู่กับ Staresso Air ห้าสิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราก็มีของเล่นใหม่นะ ตัวสูบโช้คจักรยานนะ ผมจะลองเอามา manual กดนะ ปั๊มมันเข้าไปนะแทนที่เราจะใช้ตัวไฟฟ้านะ เผื่อว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียนะครับผม อ่าพี่ที่เรียบร้อยแล้ว ร้อนกรุ่นเลยเททิ้งซะ ลุยเลยนะครับผม นี่ตัว preheat ไปเลย ใส่ shower ให้ดีนะจ๊ะ ผมจะเติมน้ำสักร้อยยี่สิบนะ จะไม่จะได้ไม่ต้องปั๊มนานนะท่านผู้ชม จริงๆลองใส่เยอะๆเลยก็ได้นะ ถ้าไม่อยากปั๊มนานอ่ะ อ่ะ เพิ่มมาร้อยยี่สิบอ่ะ เกือบเต็มกระบอกแล้วนะ อ่ะ ลองเต็มเกือบเต็มกระบอกเลยก็ได้ ใส่เยอะแค่ไหน ปั๊มง่ายก็จริงแต่เวลาเอาน้ำออกก็ก็ใช้เวลานานหน่อยแล้วกัน คิดอย่างเงี้ยนะ ไปเลยแล้วกันนะครับผม ดูเสียดูบาดูบาดูไบดูไบดูไบเหรอ อ่า คราวนี้มาดูช็อตดูช็อตดูช็อต ออกแล้วบอกด้วย ออกยัง
อ่า
ถามจริง สวยไหม
โอ้
เอ้ยกำลังสวยแล้วนะ
เนี่ยสวยเลย
โอเค ก็ประมาณสิบวินะ แล้วก็ไปต่อได้เลยนะ สายสวยไหมครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ปาเข้าไปที่ ห้าบาร์ก่อนแล้วครับผม ผมจะแตะไปที่หกบาร์นะ ดูดิ ที่อัดขึ้นมาหน่อย สวยไหมชอบสวยนะ โอเค โอเค อ้าว จบที่หกบาร์ครับผม เครมาบอดี้ฮาร์ดถูกส่วนอิตาเลียนสไตล์แดกซะ เย้